มาแล้วจ้าเตียง โอเค
เตียง 6 ฟุตสวัสดีค่ะ
จะหัน ก้นเข้าสวัสดีค่ะหันก้นเข้านี่เลยไหมคะ
มันกัดไหมคะพี่
ได้ไหม กลับได้เนี่ย
ไม่ไอตัวในบ้านมันกัดไหม
แทงตรง ไม่กัดไม่กัดอ๋อมันอยู่ในนั้นแล้ว
อ๋อมัน
ก็คือมีเตียงหนึ่งเนาะแล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงสอง
ค่ะ
โอเค ได้ ยาวเลยยาวเลย โอ้ยระวังนี่นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้พ้นพ้นพ้น อะไรจ้ายาวเลย เข้ามาได้อีกจ้ามาเลยมาเลยยาว ได้อีกจ้าได้อีกได้อีกเข้ามาเลยเข้ามาโอเคเยี่ยม
เอาไว้ตรงไหนคะ
ชื่อสอนใจเข้ามาข้างบนได้เลยจ้ะเข้ามาข้างในได้เลย แต่นี้ประกอบให้พี่ด้วยป่ะ
คะ
อันนี้คือประกอบให้พี่ด้วยป่ะหรือไม่ใช่
ถ้าให้ประกอบก็ประกอบให้ค่ะ
จ้ะประกอบให้เลย
เอาไว้ตรงไหนคะ
ข้างบนเลยจ้ะชั้นสอง
ชั้นสอง
ห้องนอนริมสุดขึ้นได้ไหม โอเคอุ้ยเก่งจังเลยอะมันแค่สองคนเหรอเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่พอมันแยกเป็นชิ้นส่วนนี้มันก็ไม่หนักมากใช่ไหมน้อง หรือมันก็หนักอยู่เหมือนกัน
เป็นนั่นแหละเอาห้องไหน
ข้างนู้นจ้ะสุดเลยจ้ะห้องสุด
ห้องนี้นะคะ
จ้าเปิดประตูได้เลย จะหนูไปกองข้างๆเหรอด้านซ้ายจ้ะ ซ้ายมือเกาะนั่นแหละจ้า โอเคเยี่ยม
อันนี้หัวเตียงเหรอ
ป่ามีตู้ ตู้
2 3 4 5
เหลือหัวเตียงกับไม้กระดานเนาะ
ค่ะ
โอเค ไว้ไม่ได้ว้ายระวังอ่ะโอเคได้ละ
นะ
แข็งแรงกันมากเลย
เดี๋ยวนะคะ
อี แจกก่อนไหม อ๋อเวที
นะคะ
แม่สวัสดีครับ
วางไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ระวังนะ
หลายคนคงสงสัยนะคะ ว่าน้องโอไปสั่งเฟอร์นิเจอร์จากไหน บอกเลยค่ะ อันเนี้ยคือสั่งจาก Fur in the Box นะคะ ซึ่งมันเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ อันเนี้ยตอนแรกสั่งไปก็หลอนเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะแพ็คมายังไง แต่เห็นที่โชว์เนี่ยมันอลังการมากค่ะ เตียงทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้สักนะคะ แล้วให้เขาทำสีเสี้ยนขาวค่ะ แล้วมันจะออกเป็นแนวแบบวินเทจวินเทจนิดนึง เพราะว่าน้องโอชอบสไตล์วินเทจ แล้วตอนแรกนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมาจัดเต็มขนาดนี้ คือมาเป็นหัวเตียงมา2อัน แล้วก็เป็นไม้ประกอบกันใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิฮะ ไอเราก็ยังคิดว่าเขาจะมาประกอบยังไง สั่งไปแล้วนี่ก็หลอนนะคะ เพราะเพิ่งเคยสั่งครั้งแรก ไม่มั่นใจว่าจะโดนแกงหรือเปล่า สรุป อ๋อ อุ่นใจค่ะ คุยกับพี่เจ้าของร้านแล้วเขาก็ให้ความมั่นใจว่าเขาขายมานานแล้ว คือบอกเลยว่าลูกค้าเขาเยอะนะคะ แล้วก็ที่เห็นเนี่ยเป็นบริษัทขนส่งนะคะ พอเขาส่งให้เราเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีบริการประกอบให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สนนราคาก็น่ารักน่ารักค่ะ เตียงกับโต๊ะหัวเตียงสองข้างในราคา 23,000 บาทค่ะ สวยด้วย ถูกใจโอมากเลยค่ะ ใครสนใจก็ลองไป search หาดูนะคะ
Few moments later.
โอเค ยาวเลย มาเลยค่ะ เตียงยางพาราก็มาส่งประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ ที่เลือกซื้อนะคะ เพราะว่าบอกเลยมันนอนแล้วมันดีต่อกระดูกสันหลังค่ะ มันจะรองรับโอบอุ้มกับสรีระเรา และตัดสินใจเลือกแบรนด์ Nature Foam นะคะ เพราะว่าด้วยราคาด้วยแล้วก็คุณภาพด้วยที่เขาลงในสื่ออย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าตัวนี้ก็แล้วกัน เนี่ย พอเอาขึ้นมาแล้วคิดว่ามันน่าจะไม่หนักมาก แต่ผู้ชายสองคนก็ยกขึ้นมาลำบากมากนะคะ น้องโอยังช่วยเลยค่ะ ยังบอกเลยว่าไอ้ก้อนขาวๆก้อนเนี้ยมันหนักเหลือเกิน แต่มันก็นุ่มนุ่มดีนะคะ แต่เนี่ยดูสิฮะ มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ กว่าจะเอาขึ้นมาได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ตอนนี้นะคะกำลังแกะละค่ะ แกะแพ็คออกมา คือแพ็กเกจดีมากค่ะ คือมีห่อมาอย่างดี แล้วข้างในก็ซีลพลาสติกอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เห็นโฉมหน้าเตียงยางพาราไหมคะ ดูสิคะ กว่าจะติดตั้งเสร็จเนี่ยใช้เวลาพอสมควร และรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Duo จะได้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นนะคะ เพราะว่าใช้รุ่น medium กับรุ่น firm มาประกบกันค่ะ และซื้อเตียงหนึ่งหลังก็แถมหมอนยางพาราให้ 2 ลูกนะคะ ในราคา 33,500 บาทค่ะ
The next day.
นี่ก็ว่ามันสวยค่ะ
ถอยหลังไปก่อนนะครับให้มันตั้งลำดีๆก่อน
เออนี่
ถอดรองเท้าวางนะถ้าถอยหลังไปก่อนบอยเอาเอียงลงมาทางนี้เลยก็ได้ ถ้ามึงไม่ไปเพียกลงทางนี้เลย
เออ มันจะยกง่ายนี่เออ
เออ มึงจับข้างล่างมาเลย เดินหน้ามา
เดินไปเลย
มึงหันหน้ามาดิ
เออ
มันไม่เป็นเลยเนี่ยไม่ถูกแต่มันไม่ถูกทหาร
สวย สวยถูกใจ
เอาวางแต่ว่าเราอยากให้ทำแผ่นในขึ้นก่อนไอ้บอย แผ่นนี้เอาแผ่น
บานใต้เหรอ เออวางนี้
ปักเข้าไปขามัน
ดึง ออกหน่อยมันไม่เกี่ยว
โอเค มากไหม
อืม
เอียงมากไหม
เนี่ย เยอะอยู่อ่ะปูนอ่ะ
กำแพงเอียงมากเลย
เอียงสุด
กำแพงกับพื้นไปคนละเรื่อง ดูทางนี้ให้หา
เหมือนบ้านคุณแก่แล้ว
ตายหาเลย
เนี่ยหาเรื่องนี้เปิดปูนเนี่ย
พม่าทำแน่
แน่นอนต้องสืบ ไม่เคยจะเป๊ะอ่ะบอกเลยบ้านเนี้ยทั้งกลม
โบดำเราไม่มีออกมา
เอาตะปูกับรางก่อนเอามาใส่ในบ้าน ในบ้านเลย เอออย่างนั้นแหละ กลางเดี๋ยวไปนี่เขาไปนอนเฉย
ดับแล้ว
วางไว้
นี่เรียง
ว่าไอ้นี่
ไหน
มันมียันตีมัน
ยึดเหรอยึดตัวล่างเหรอ
ไม่ยันโน่นดันนั้นไม่ต้องแรงอ่ะตรงนี้ ไม่ต้องตบนะดันตึงๆอ่ะโอเค
นั่งนะตีน
นั่นน่ะ
ยันไว้เหรอ
อย่างนั้นแหละจะมีดอกอันนี้ตอกอีกบอย
ไหน ไม่เอาอะไรแล้วไม่ยึดตรงนี้เข้าไปเหรอ นะ
ไม่ใช่กูจะตอกทางนี้ลงไป
อ๋อ
เอาตรงนี้
อ๋อแล้วแต่
เอาตอก หนีบแน่นๆนะตอกเลย
ตรงนี้มันสูง ตรงนี้มันสูง
โอ้ ไหลมา เห็นไหมมันลื่นจะตายเห็นไหม
เออตอนแรกคือกักคือกักอยู่
ไม่ มันไม่เอาลงล็อกให้
นั่นไง
ตกใจหมด ไป นั่นแหละเอาเลื่อยมาใส่ก็วิ่งแค่ไหนนั่นน่ะ
เออพอดีเลย
ทำมาพอดีโอ้โหมีที่ไหน
อุ้ยเลิศ
เรียบร้อย
เป๊ะมากช่างกลมชนะ
ไม่ต้องลืมอันนี้มา
เออลืมเดือยเหรอต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ลืมเลื่อย ลืมเลื่อย
เออเอาสิ
อ่ะได้
ได้พี่
พี่หนูจม
ถอดตะปูออกข้างนอกแล้วนะ ขึ้นบนหน่อย มันลึกๆเห็นไหม
ชอบความเป๊ะของมันเนี่ยสวยเนี่ย
ไม่ได้ดูถูกนะ
สีแบบว่าถูกใจมาก
อันนี้ของแท้ ของแท้เลยเนี่ย
สีเลิศมากอ่ะ ลอกออกมาละค่ะ
ปี๊ด
อ๋อตัวนี้มันอะไร
ดีนะมี reference จากตู้นี้ก่อนนะ ตู้นี้ยังเส้นเล็กกว่าอีกนะช่างกลมเนาะของช่างกลมเส้นใหญ่สวยมากเลย ชอบอ่ะ ฉ่ำ
แล้วแคะทีนี้ เอานิ้วมือขูดขี้มันทาออกนะอย่าเอาของแข็งขูดมันไม่ออกเอานิ้วมือเอาเล็บขูด นี่ก็ตัดมุมมันออกเส้นใหญ่
สะใจมาก บานแบบสะใจมาก
ตัดใจ
สนนราคา partition ชุดนี้ 30,000 บาท อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ช่างกลมก็เก็บงานเป็นครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่า เราก็มีฉากกั้นห้องเรียบร้อยแล้ว ก็แบ่งแยกระหว่างห้องนอนกับห้องพระเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็ดีค่ะ เพราะเวลาเรานอนเนี่ยนะคะ น้องโอ๋ก็จะเปิดแอร์แล้วก็ปิดฉากตรงนี้กั้นห้องแอร์ก็เย็นฉ่ำด้วย ถึงเวลาเราก็จะได้นอนแบบไม่ตะขิดตะขวงใจค่ะ เพราะว่าระหว่างพระพุทธรูปองค์เทพท่านจะได้มีห้องส่วนตัวของท่านเพื่อประทับเป็นสัดเป็นส่วนดีค่ะ เรามาย้อนดูห้องเดิมกันนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงตอนเรายังไม่กั้นห้องค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ด้านข้างจะไม่มีผนังกั้นนะคะ ก็จะเป็นห้องยาวๆติดกันเลยค่ะ รวมค่าใช้จ่ายเฉพาะทำห้องนอนในตอนนี้นะคะ เป็นสนนราคาทั้งสิ้น 86,500 บาทค่ะ แต่ยังค่ะ เดี๋ยวเรายังมีต่อ เดี๋ยวลงไปทำข้างล่างกันนะคะ ภารกิจใหญ่หลวงค่ะ เดี๋ยวติดตามต่อไปค่ะ